ครับผมพี่น้อง โอ้ย ได้มาสองตัวแล้วครับ ยามมาได้หกเจ็ดหลังแล้วล่ะ บัดนี้ได้ถ่ายใหม่ครับผมพี่น้อง ไมค์บลูทูธเบิดแบต ผมย้านบ่มีเสียง ผมก็เลย โอ้ ถ่ายใหม่ซะ ใส่ไปนี่สองหลังครับ นี่ สานี่ โอ้ ได้ถ่ายใหม่ซ้ำบัดนี้ โอ้ นายเด้ ได้ปลาไหลหนึ่งก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ มันบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเสียงมันสิบ่ชัดเท่านั้นแหละ อ้อ น้ำลง โอ้ย น้ำลงแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ ตายบ่ บ่ตาย บ่ตายครับพี่น้อง น้ำลง โอ้ ได้ถ่ายใหม่แล้วครับ ใส่ไปสองหลังครับ สานี่ โอ้ นี่พี่น้อง บักใหญ่แล้วครับ เบิ่งดังมัน <laughs> ตายบ่ บ่ตายพี่น้อง โอ้ อีกหลังหนึ่ง โอ้โห พี่น้อง นี่หยังนี่ คู่ลังคู่ลังอยู่นี่นี่ โอ้ ปลาไหล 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 โอ้ ปลาไหลคือหลายแท้จานนี่ ไปเทอยู่รถพี่น้อง ไปเทอยู่รถ โอ้ บักใหญ่เลยครับ มีแต่บักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ครับ ผมตั้งกล้องก่อนเด้อ มันก็สิดังเด้อครับพี่น้อง รถมา ตัวบักใหญ่ครับผมพี่น้อง ว่าบั้งนี่ตัวใหญ่แล้ว เกือบออกบ่ได้พี่น้อง แล้วบั้งนี่น่าจะตายครับ จักตัวนั่น ผมก็เคยเห็นปลาไหลใหญ่ปานนี้นะพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ กำหุ่มบ่บุนี่ พุ้นนะ อ้าว ใหญ่พี่น้อง เอาไปครับ รถมามันสิบ่ได้ยินเสียง รถมามันสิดังแฮงครับผมพี่น้อง อยู่ข้างทาง ว้าว ปลาไหลตัวใหญ่พี่น้อง ไปครับ โอ้ ยังตื่นเต้นกับปลาไหลตัวใหญ่อยู่นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่บักใหญ่เว้ย อ๋อ อยู่นี่สองหลังครับ เบิ่งกัน ถ้าอยู่น้ำบ่ลงพี่น้อง เอาไปเอาหลังในออกมาก่อนครับ <laughs> ตัวใหญ่เว้ย เบิ่งหลังนี้เด้อ สิมีบ่พี่น้อง โอ้ เกาะปลาไหลเด้อ เด้อ ปูเด้อ มีบ่พี่น้อง มีซีรีส์เลยพี่น้อง อ๋อ ปึ๊บ <laughs> มีซีรีส์ อันนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้อง มาเด้อปูเด้อ บ่เข้าหลังหนึ่งก็เข้าหลังหนึ่งจะไป โอ้ หมานอีหลีอะ เข้าหลังหนึ่งพี่น้อง เข้าหลังหนึ่ง โอ้ จั่งซี้เด้อเว้ย สิได้มีกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเนาะ เข้าหลังหนึ่งก็เข้าหลังหนึ่งสบาย ฮะ ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ต้องสิตัวไข่อยู่เหรอครับ ไข่บ่ไข่ผมได้ตัวนี้ผมก็พอใจแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ครับ <laughs> ตัวนั้น นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลแล้วพี่น้อง อึ๊บ โอ้โห พี่น้อง ใหญ่อีกแล้ว ตายครับ ตาย เลยพอดีครับ รุ่นเดียวกันพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ มันก็ตายวะ มันอวยบ่ได้หรอกครับ ขนาดบั้งลันผมบั้งบักใหญ่พุ้นนี่พี่น้อง ปื๊ด อันนี้เพิ่งได้เคิ่งทางเลยพี่น้อง เหลืออีกหลายครับผม ตายเคิ่งแล้วล่ะพี่น้อง บั้งลัน 20 กว่าเนาะ 22 บั้ง อู้ แจ๋วพี่น้อง ไปครับ ปาดโถ ใส่ยกขึ้นเบิ่งใหม่ดู นี่พี่น้อง โอ้โห ยามมาแล้วเคิ่งหนึ่งนี่เนี่ย <laughs> ยามมาเลยเคิ่งเดียวนี่ บักใหญ่เว้ย
บ่เต็มบั้งลันหนึ่งพุ้นน่ะ
คันซั่นมันสิตายบ่ มันอวยบ่ได้ มันอวยหายใจบ่ได้ มันตายเด้
พุ้นน่ะ
เหลืออยู่สาตะเย็นนี่สามหลัง กลับขึ้นไปพุ้น ฮะ ใส่ก็ โอ้ 6 โมงหน่อยๆ นึงก็แดดออกแล้วพี่น้อง ผมมาแต่ตี 5 พุ้นดิ ตี 5 ก็แดดขึ้นแล้ว เหลือสามหลังครับอยู่นี่พี่น้อง สานี่ สาเอาครับ ใส่ไปสาเอานี่สามหลัง บ่รู้ว่ามันสิมีบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าผักจอกผักแหน่หลายๆ โอ้ หน้าอาครับ เอาไปลุ้นเบิ่งพี่น้อง มันสิมีบ่ ไมค์บลูทูธแบตเบิด ได้ถ่ายไมค์ โอ้ ผมละนาย ยามมาได้เจ็ดแปดหลังแล้วพี่น้อง ผมมาเบิ่งไมค์มันบ่มีไฟขึ้น โอ้ มีเสียงค่อยเด้อคลิปนี้ เว้าแฮงบ่ได้ เจ็บคอครับผม มันเจ็บคออยู่พี่น้อง <coughs> เอาไปเบิ่งหลังไมค์กันละมาก่อน กระรอกกระแตคือหลายพี่น้อง โอ้ แดดออกเปรี้ยงๆ แล้ว มีบ่สาร โอ้ มันตะปู มันปลาไหลเหือ เนี่ยพี่น้องเนี่ย ให้อีกสองหลัง โอ้ แดดแฮง แดดแฮงครับพี่น้อง เอาหลังในมาก่อน เป็นตามีเด้สานี่ เบิ่ง สาน้ำบ่บกหรอกครับ อึ๊บ โอ้ บ่มีเสือพี่น้อง สาเป็นตามีปลาไหลอยู่เด้ ผมก็เพิ่งมาใส่นะครับ สา หลังสุดท้าย โอ้ บ่ได้จักหลังเลยบ่พี่น้อง บ่เข้าจักหลังเลยบ่ มันสั้น สั้นอะไรมันก็ใส่ยาก บ่มีไปเลย โอ้ แปลก แปลกอยู่ครับ บ่มีปลาไหล เอาไปครับพี่น้อง โอ้ แดดออกแล้วครับ ไม่สานี่สี่หลังพี่น้อง <coughs> ใส่ไปสี่หลังครับสานี่ นี่นะครับ เดี๋ยวไปเอาหลังในมาก่อนพี่น้อง รอบแรกมาใส่ฝั่งทางพุ้นครับ บัดนี้เข้ามาทางใน บ่รู้ว่าสิมีบ่เนาะพี่น้อง เข้ามาทางใน โอ้ กบ กบคือหลายแท้พี่น้อง อุ้ย ฮึบ มีบ่เนาะ มันๆ เด้อ ปูเด้อ มิดซีรีพี่น้อง หลังแรกเฮา หลังแรกเฮามิดซีรี หลังสองว่าไง เสียงนกอีหลุ่มพี่น้อง เอาหลังสองพี่น้อง โอ้ คือสั่นแท้บัดนี้ โทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สั่น หลังสองก็ยังมิดๆ โอ้ ทางลงใส่ขี้ดินเพิ่นบ่วะพี่น้อง มันสั่นเนาะ นี่สิหมุนเข้ายากคือว่า ฮะ สองหลังผ่านไป หลังสามว่าไง อันนี้ก่อน หลังสามว่าไง หลังสามว่าไง เอื้อบ โอ้ โอ้ พุ้นนะ หางออกแล้วพี่น้อง <laughs> มันมาจังซี่ได้แม่ โอ้ มันมาเด้อปูเด้อ อึ๊บ ไป เหลือหลังหนึ่งข้างนอกครับ หลังสุดท้ายของสระนี้ อยู่ในป่านี้ ซ้ำหม่องเก่านี่มันสิมีบ่พี่น้อง หม่องเก่าเลยดินี่หม่องนี่ <coughs> หลังนี่ อึ๊บ เอ๊ะ โอ้ บ่มีครับ เอา มาเทหลังนี้ก่อนพี่น้อง เทหลังนี้ก่อนพี่น้อง ปลาไหลก็ได้ ว่า 2 โลแล้วบ่ ว่ามัน 2 โลแล้วบ่พี่น้อง ปลาไหล นี่ครับพี่น้อง จวด เฮ้ย สองตัว อุ้ย สองตัวพี่น้อง ปาด สองตัวครับ หม่องหนึ่งนี่ เหลืออีกสี่หลังพี่น้อง อยู่ทางพุ้น เดี๋ยวไปลุ้นไปยามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ หมานขนาดครับมื้อนี้ จวดพี่น้องจวด ถึงแล้วครับ หมายมหาชนเฮา <coughs> หมายนี้ใส่คู่ปีครับผมพี่น้อง หมายร่องน้ำนี่ แต่ปีนี้ยังบ่ทันหมานหรอกพี่น้อง ได้แด่บ่ได้แด่ เครื่องมักใส่เบ็ดเอานำล่ะครับ แต่มันบก แต่น้ำขอดล่ะพี่น้อง ใส่ไปสองหลังครับ หม่องนี้ ประมาณนี้ว่า ขี้กระเดือนเฮาแบบบ่อั้นเลยครับผม เพราะว่าเฮาได้มาหลายเหมือนกัน ไปเอาอยู่นำโขง โอ้ หลายแฮงวันพี่น้อง เอาเบิ่งมันสิมีบ่ มีโตบ่ เห็นปลาไหลอยู่ ไม้นี่ มันเห็นปลาไหลอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเลยอีกหลังหนึ่งพี่น้อง หกแฮง บ่ใส่เกิบบูทนี่มาบ่ได้ดอกพี่น้อง ขาบาดเบิดแล้ว <laughs> หญ้าคมเป่าพี่น้อง หญ้าคมเป่า ได้ละหลังหนึ่ง นี่ครับ มันมาเด้อปูเด้อ บ่ทันเห็นตัวปลาไหลอยู่ อ้าว <laughs> มีแล้วพี่น้อง มีแล้ว โอ้ ปลาไหลยังกินอยู่ โอ้ ปลาไหล ปลาไหลบ่วะ <laughs> ว่าให้เป็นปลาไหลนะครับ ถ้าผมยกเบิ่งแล้วมันก็บ่พลาดดอก ปลาไหลบ่ปลาไหลก็ได้ เอ้า ขึ้นมายามกันพี่น้อง ปึ๊บ มาครับผม ตัวสีไข่ได้ดอก ตัวสีไข่ดอกพี่น้อง ปลาไหลถูกลงบ่ มันหันมันน้ำหลายมันใส่บ่ถืกครับ น้ำหลายแฮงบัดนี้มันใส่บ่ถืกว่า เอ้า นี่ครับ ปื๊ด บักใหญ่พี่น้อง ติดตามกันพี่น้อง อีกสองหลังสุดท้ายครับ อยู่ตีนบ้านพุ่นแหละครับผมพี่น้อง พี่น้อง ไปครับ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ โอ้ ยังมันมื้อนี่ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง อึ๊บ โอ้ โอ้ หก ซานี่มันเลยครับพี่น้อง ซานี่ เอาบังในก่อน มันมันเด้อปู <coughs> บ่ได้มาใส่โดนบ่รู้ว่าสิยังโตครับพี่น้อง นี่สิแม่นขี้เหงื่อ มันสิแม่นเหงื่อบุ มันสิแม่นปลาไหล ผมเทมันก่อน โอ้ เหงื่อพี่น้อง เอา มาลองนี่กันนะ มันมาเด้อปู ซ้ำไทยละ สองหลังสุดท้าย โอ้ มีซีรีส์พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวผมขอล้างบั้งลันก่อนครับ เอาไปสรุปผลงานกัน มาสรุปผลงานครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ โอ้ 2 โลบ่น่าพลาดแล้วครับพี่น้อง แต่ผมสิให้เบิ่งตัวใหญ่ๆ เบิ่งก่อนเทื่อรถมา นี่ครับ บักแรกครับ บักนี้แฮงใหญ่พี่น้อง บักสองครับ อุ้ย ความพ่อแม่เดียวกัน นี่ครับผม ให้มันใกล้ๆ ครับ อ้าย ปลาไหลงูเหลือมนะพี่น้อง นี่ครับ อย่าผมเว้าโพดเด้อพี่น้อง เพีย เบิ่งเด้อ โอ้โห โถ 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 สองตัวนี่ก็โลแล้วนะครับพี่น้อง ตัวละครึ่งโลนี่บ่พลาดดอกครับ กับซุมอยู่ในถุงอีกพี่น้อง 2 โลอยู่ดอก นี่แหละครับ โอ้ จับให้เบิ่งคักๆ ครับพี่น้อง เจ้าครับผม ไป ก็ใหญ่โพดพี่น้อง ปลาไหลจังได๋มาตัวใหญ่กระดอกกระเดีย ขอบคุณครับผมพี่น้อง